ครับผมก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมเจนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับอ่าวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับอ่าอะไรดีล่ะ <laughs> อ่าปัญหาที่หลายๆคนเจอแล้วกันอ่าซึ่งเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับ อ่าฮาร์ดดิสก์แล้วกันพื้นที่เกี่ยวกับพื้นที่การใช้งานอ่าซึ่ง หลายคนเนี่ยก็เจอบ่อยๆ นั่นก็คือปัญหาของไดร์ C ที่อยู่ดีพื้นที่มันหายไปไหนก็ไม่รู้ โดยเฉพาะไอ้พวกที่คนเอ้ยไม่ใช่สิโดยเฉพาะ หลายๆคนเนี่ยที่ใช้แบบว่ายังไงล่ะ ส่วนใหญ่เนาะแบ่งพื้นที่ฮาร์ดดิสก์กันเนี่ยอยู่ประมาณร้อยจิกถึง สองร้อยจิกอ่าประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณร้อยซึ่งก็ เอส เอส ดี ก็จะจะอยู่ประมาณนี้หรืออาจจะต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับผมแต่ผมประมาณกลางๆไว้แล้วกันประมาณร้อยหนึ่งกำลังดี เหลือๆเลยแหละร้อยหนึ่งเนี่ยถ้าไม่ได้ลงอะไรมากมาย อืม เอาละเข้าเรื่องเลย วันนี้ก็จะอ่าเปิดหน้าจอไอคอนหลังจากที่ปิดมานานแล้วก็เคลียร์หน้าจอที่นี่มันรกกว่านี้แหละแต่ผมไล่เคลียร์มันหมด <laughs> อ่าอย่างแรกเลยครับให้เข้ามาที่ This พี ซี หรือ My Computer เรานี่เอง เนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยสงสัยว่าไดร์ C เนี่ยพื้นที่มันเนี่ยมันไปไหนหมดบางทีเนี่ยอยู่ดีก็เต็มทั้งที่ไม่ได้ลงโปรแกรมอะไรอ่ะวันนี้ก็จะมาไขข้อสงสัยกันแล้วก็มาอธิบายว่ามันหายไปไหนแล้วมันใช้ทำอะไรหรือเปล่าอ่ะ เอาละ อย่างแรกครับ ให้ดูก่อนว่า หน้าจอเราอ่ะง่ายๆเลยหน้าจอเราเนี่ย มีอะไรอยู่ไหม เพราะว่ามันพ่วงกับไดร์ C เหมือนกันหน้าจอกับตัวไดหน้าจอกับไดร์ C เนี่ยเป็นส่วนเดียวกัน อ่า ซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้เนื้อที่เราหายเพราะว่ามันถูกใช้งาน เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บงานไว้อยู่หน้าจอเสมอไป อาจจะมาพักอาจจะแค่เอามาพักแล้วก็เก็บมาไว้ไดไดอื่นได D ได E แบบเนี้ยอ่าเก็บเก็บไปได้ครับแล้วก็พวกขยะก็พยายาม เคลียร์มันซะเนี่ย คลิกขวาแล้วก็เนี่ยครับเลือกตัวที่สองเนี่ย ตัวนี้ อ่าก็เคลียร์ขยะไปทิ้งให้หมดนะครับผมเพราะว่าเหมือนกับว่าเหมือนเวลาทิ้งขยะนี่แหละครับเราทิ้งขยะในบ้านทิ้งขยะในบ้านเสร็จปุ๊บมันก็จะมาอยู่ในตัวนี้ เราก็ต้องเคลียร์มันออกเพื่อที่จะเอาขยะในบ้านเนี่ยไปทิ้งนอกบ้านอีกทีหนึ่งอ่านั่นเองง่ายๆครับแล้ว ก็อีกตัวหนึ่งใน My Document หรือไอ้ตัวเนี้ย เป็น ชื่อ พี ซี เรา อยู่ใน My Document ก็เยอะเหมือนกันอ่าเดี๋ยววัดให้ดูเลยว่า My Document เนี่ยมัน ใช่ไหมครับห้าร้อยเมกอาจจะดูไม่เยอะอะไรมากมายแต่สำหรับบางคนที่ต้องการใช้เนี่ยมันมีประโยชน์แน่นอน อ่ะ อันต่อไปเห็นไหมครับ อ่ะ ถ้าดาวน์โหลดเนี่ย บางทีเว็บเบราว์เซอร์อย่างเช่น Google Chrome แบบเนี้ย อ่า ดาวน์โหลดมาปุ๊บ มันก็จะมาอยู่ในนี้เห็นไหมครับ โหลดบิดเพียบเลย อ่า ลบออกก่อน อ่ะ คิดซะว่าภาพลวงตาแล้วกันเมื่อกี้นี้ อ่ะ หายเครียดครับ อ่ะ ก็ดูแล้ว อืม อ่ะ ถูกละ ก็ดูแล้วว่าบางครั้งเนี่ย เราโหลดมาแบบโหลด driver แบบเนี้ย อ่ะ เออ driver ผม ผมน่าจะสร้างขึ้นมาเองมั้งไม่แน่ใจ อ่ะ อย่างนี้ พวกไฟล์อะไรที่เราไม่ได้ใช้ก็พยายามมาลบบ่อยๆนะครับผม อ่า มัน มันก็จะช่วยพื้นที่ได้ในระดับหนึ่งหรือเยอะทีเดียว ส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นเซฟเกมซะส่วนใหญ่นะครับ บางทีก็ระวังด้วยแล้วกัน อ่า เช่น StarCraft เนี่ย ก็ อ่า ไม่ได้ใช้ก็ลบออก อันนี้ก็ลบออก Rockstar ก็ไม่ต้องถามถึงครับ มันเป็น อ่า จี ที เอ แน่นอน อ่า อันนี้ก็เป็นมายา โปรแกรมที่ใช้ Snap It Until อะไรกันว่าก็ว่ากันไป อ่ะ ข้ามไปครับ อ่ะ เข้าสู่ประเด็นหลักเลย เคลียร์หมดแล้ว ให้คลิกขวาที่ อ่า ได C เราครับ หรือได้ ได้ไหนก็ได้ที่อยากเคลียร์ เคลียร์พื้นที่ เอาเป็นได C แล้วกันหลักๆ แล้วเลือก property ได C property นะครับผม อ่า เลือกเสร็จแล้ว มันก็จะบอกว่าไดเราเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จิก ว่างเท่าไหร่ หกสิบสี่จิก หกสิบสี่จุดสอง จิก อ่ะ โดยประมาณ ซึ่งจะทำยังไงให้มันเพิ่มขึ้น นี่ครับ ปุ่มเล็กๆ Drive Disk Clean Up อ่า คลิกเข้าไปเลย มันก็จะโหลดเพื่อที่จะดูไฟล์ นี่ เนี่ยครับ ไฟล์ขยะก็จะมาอยู่ตรงนี้ส่วนใหญ่ ส่วนหนึ่งเลย ถือว่าจะว่าส่วนใหญ่ก็ได้ ซึ่งใครที่ไม่ได้ใช้นานๆ แบบใช้เอ้ย ไม่ ไม่ใช่สิ ใช้นานๆ แล้วแบบไม่ค่อยเคลียร์ไฟล์ขยะแบบเนี้ย จะเยอะมาก เป็นจิกก็มี หลายจิกเลยก็มี อย่างเช่นผม ผมเพิ่งเคลียร์ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ถ้าจำไม่ผิดมั้ง อ่ะ ก็สองร้อยกว่าเมกละ เนี่ยครับ แล้วก็ติ๊กไปเลยก็ได้ ติ๊กไปแทบจะหมดเลย ก็กดโอเค delete ไฟล์ ก็รอสักพักหนึ่ง มันก็จะเริ่มทำการ cleaning หรือว่าทำความสะอาดไฟล์ของเราเอง อ่ะ ถ้า ถ้าไฟล์เราเยอะเนี่ย มันก็จะอาจจะนานหน่อย หรือว่าถ้าใครจะทำอะไรแบบนี้เนี่ย ถ้าดูแล้วไฟล์เยอะ เปิดไว้ไปกินข้าวไปไหนมาไหนต่อก็ได้ครับ <laughs> หรือ หรือโหลดอะไรไว้ก็ได้ เออ ประมาณนั้นแหละ ก็ลองทำดู อ่ะ อีกอันนึง ถ้า ถ้าทำอะไรเสร็จหมดแล้ว สิ่งหนึ่งสิ่ง สิ่งสุดท้ายที่ทำก็คือ defrag หรือ optimize defrag drive defrag drive ก็เหมือนกับว่าเราเก็บห้องนั่นเอง อ่ะ เราจัด เรา เรารู้ทุกอย่างว่าอะไรอยู่ในห้อง อะไรอยู่ตรงไหนแบบเนี้ย แต่มันยังดูรก อ่ะ เราก็ต้องทำการ defrag มันนั่นเอง หรือ optimize มัน เนี่ยครับ คลิก ก็เลือกไดที่เราจะทำการ defrag มัน เช่น ได C Analysis อะไรแบบเนี้ย มันก็จะทำการประมวลผล แล้วก็ Optimize เนี่ยครับ มันก็จะทำการ defrag หรือว่าจัดเก็บข้อมูลจัดอะไรของมันสักอย่างหนึ่งอ่ะ เห็นไหมครับ มันมันมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆแบบเนี้ย มันก็จะช่วยให้การอ่านข้อมูลเนี่ยตรงขึ้น แล้วก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเพี้ยนนะครับ อ่า หรือว่าง่ายๆคือไม่ไม่เอ๋อนั่นเอง อ่า ง่ายๆเลย เหมือนเวลาเราเราอาบน้ำอ่ะ มันมันก็ดูสะอาดนะ อ่ะ ประมาณนั้นครับ ก็มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเนาะ อาจอาจจะไม่ได้มากอะไรมากมาย อ่ะ ต่อไป อย่างแรกก็ต่อไปก็คลิกขวาที่ My Computer ครับ แล้วก็เลือก Property จากนั้นให้มาเลือกที่ System Protect แล้วเลือก ใช่ไหมว่า อ่ะ อันนี้ลองดูแล้วกัน อ่ะ ถูกต้องแหละ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ครับ Configuration ส่วนนี้มันเกี่ยวกับอะไร System Protect เกี่ยวกับการ restore file นั่นเอง อ่า ซึ่งจะว่ายังไงล่ะ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียคือมันจะเก็บแบ่งเนื้อที่ของไดร์เราไป แล้วแต่เราจะเลือกครับ เนี่ย ผมเลือกไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือ สิบเอ็ด จิกของ สองร้อยห้าสิบหก จิก นั่นคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ใช้ไปเท่าไหร่ สี่ จิก นั่นคือพื้นที่ไดร์ C ผมเนี่ย ถูกแบ่งไปให้กับไอตัว System Protect หรือเก็บไว้ไฟล์ Restore เนี่ย จองไว้ละ สิบเอ็ด จิก แต่ตอนนี้ใช้ไป สี่ จิก ถ้าผมกด delete ตัวนี้ disable protect ไป หรือกด delete ตัวเนี้ย สี่ จิก เนี่ย ผมก็จะได้คืนกลับมา นั่นคือผมก็จะมีพื้นที่ไดร์ C ประมาณ เจ็ดสิบ กว่า เออ เจ็ด เจ็ดสิบ จิก พอดี ซึ่งสำหรับคนที่ซีเรียสเรื่องเวลามีปัญหาอะไรแบบเนี้ย ก็ควรตั้งไว้ หรืออาจจะลดเปอร์เซ็นต์มันลงมาอย่างเช่น เนี่ย เห็นไหมครับ เอาแค่นิดๆหน่อยๆ พอให้แบบเป็นช่วงที่แบบเราไม่ได้ทำอะไรหนักมากมายแบบเนี้ย อ่า อย่างเช่นอะไรล่ะ พวกบางโปรแกรมเนี่ย อ่ะ เอาง่ายๆเลย เวลาโหลดไฟล์โหลดอะไรมาแล้วมันมีปัญหาเนี่ย แน่นอนเลยว่าไฟล์มันคงไม่ได้ใหญ่ใหญ่โตอะไรมากมายแบบเนี้ย ส่วนนี้ก็จะช่วยได้ก็คือย้อนกลับไปในช่วง <coughs> ช่วงก่อนที่ลงโปรแกรมเนี่ย อ่ะ ก็จะทำให้มันโอเคขึ้น <coughs> นี่ครับ ส่วนนี้ก็จะช่วยได้ หรือว่าถ้าใครอยากได้พื้นที่จริงๆก็ปิดไว้ ถ้า ถ้าชัวร์จริงๆนะครับ ก็ปิดไว้เลย แล้วก็กด apply กดโอเค อ่ะ ส่วนนี้ก็จะช่วยให้พื้นที่เพิ่มขึ้นมา ถามว่า Restore เนี่ยมีประโยชน์ยังไง ก็อย่างที่บอกครับ เวลามีปัญหาเราสามารถย้อนเวลากลับไปได้อ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูเลย ชุด เนี่ย ช่วง วันไหนเนี่ย วันที่สามเห็นไหมครับ ย้อนกลับไปวันที่สามนั่นคือช่วงที่ผมลงโปรแกรมล่าสุดเลย ก็คือตั้งแต่ช่วงวันที่สามมาจนถึงวันที่เจ็ดเนี่ย ผมลงแค่โปรแกรมนี้โปรแกรมเดียว นั่นก็คือผมจะย้อนกลับไปในช่วงที่ก่อนลง Nero นั่นก็คือถ้าผมลง Nero แล้วเครื่องผมเอ๋อเนี่ย ผมย้อนกลับไปได้สบาย ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ก็กลับไปปกติ เราก็แค่ตัดที่ตัดเป็นว่าเราไม่ต้องลง Nero แค่นั้นครับอ่าคอมเราก็จะปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองอืมอ่าอ่ะเดี๋ยวสรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งละกัน เอ้ย ยังไม่จบยังไม่จบ อ่ะไม่ ไอตัวเนี้ยมันไม่ใช่แค่จะทำได้อยู่ในแค่นี้นะครับ ตัว Windows ตัว Windows เนี่ยจะทำได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าอยากได้เพิ่มอีก โปรแกรมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับ CCcleaner เป็นโปรแกรมทำความสะอาดยอดนิยมแถมยังฟรีต่างหาก ตัวเสียตังค์ก็มีครับ ไม่ต้องห่วง ถ้าใครอยากเสียตังค์ก็จัดให้ได้ เนี่ยครับ ตัวนี้อาจจะต้องซีเรียสนิดนึง เพราะว่าถ้าใครเก็บแบบว่าจำพวก password จำพวกอะไรแบบเนี้ยอ่ะ มันจะลบออกหมดเลยนะครับ ลบออกหมดเลย มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือจะทำให้เราไม่ลืม password เพราะว่าบางบางเว็บเนี่ยเรา login นานๆ แล้วอาจจะลืมแบบเนี้ย อ่ะ ก็ต้องมาเคลียร์บ่อยๆ เพื่อที่จะจำรหัสให้มันได้แบบเนี้ย วิธีใช้งานมันก็ง่ายๆครับ กดเนี่ย ตัวนี้ มันก็จะโหลด แล้วมันก็จะบอกว่าพื้นที่เราเนี่ย เราจะได้พื้นที่ขึ้นมาเท่าไหร่ แปดร้อย แปดร้อยเมก นั่นก็คือเกือบหนึ่งจิกเลย แล้วก็กด run ไป อ่ะ ผมไม่ run แล้วกัน <laughs> เพราะว่ายังจำได้ไม่ ไม่ ไม่นี่เท่าไหร่ ก็กด run ไปเลย อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูเลยก็ได้ กด run กดโอเค อ่า ถ้า ถ้ามันโชว์อีกก็กดตัวนี้ก็ได้ครับ ตอนนี้นะครับ หกหกสี่ ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้น อันนี้หรือเปล่า อ่า โอเค กด เอฟ ห้า รัวๆ <laughs> ไม่รู้จะขึ้น อ่า เห็นไหมครับ แบบแบบเห็นไหม เห็นไหม อ่า มันเพิ่มหรือมันลดวะ <laughs> ฮะ จำไม่ได้ ทำไมเมื่อกี้นี่เหมือนมันลดลง หกสิบ อ่ะ ช่างมันเถอะ <laughs> แปลกว่ะ อ่ะ อันนี้นะครับ ก็เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่ช่วยในการทำความสะอาด หรืออีกตัวหนึ่งก็ทำได้เหมือนกัน แอนตี้ไวรัส ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็แนะนำเลย ถือว่าโอเคมาก เพราะว่ามันเป็นหนึ่งแหละ แอนตี้ไวรัสที่สแกนทั้งเครื่องทั้งในอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีโปรแกรมทำความสะอาดเครื่อง นั่นคือ One Click Optimize หรือ Tune Up นั่นเอง เนี่ยครับ มันก็เห็นไหมได้อีกแล้วสองร้อยกว่าเมก มันก็จัดการให้ได้หมดเลย ง่ายๆ ไม่มีปัญหาอะไร defrag ก็ยังมี มีทุกอย่างครับ Start Up แบบเนี้ย อ่ะ ไหนๆก็เสริมละ เข้าโปรแกรม CCclean นะครับ แล้วมันจะมีในส่วนของ Start Up อืม เนี่ยครับ เราสามารถเลือกได้เลยว่าโปรแกรมไหนที่เราไม่อยากให้มันเปิดขึ้นมา อย่างเช่น ไลน์ แบบเนี้ย วันได้ อ่ะ ยกยกตัวอย่างเลยนะ บางไหน อันไหนที่ผมไม่ได้ใช้เนี่ย ผมก็ปิดเลย มันจะทำให้เครื่องเราเนี่ยเปิดได้เร็วขึ้น อ่า Boot Quick Time Shadow Play อ่ะ แทบจะ แทบ แทบจะได้ใช้หมดยกเว้นในตัวเมื่อกี้นี่แหละ อ่ะ เนี่ยครับ มันก็คือปิด ปิดโปรแกรม และทำให้เครื่องเราเนี่ยเปิดได้เร็วขึ้น เพราะว่าข้ามโปรแกรมนี้ไป ก็เหมือนกับว่าเรากระโดดข้ามไปก้าวหนึ่ง นั่นเอง อ่ะ ง่ายๆครับ อ่า เดี๋ยวจะยกตัวอย่างโปรแกรม โปรแกรม defrag ละกัน เห็นโปรแกรมหนึ่งที่แบบน่าสนใจมาก เนี่ยครับ มันอ่านว่าอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกัน เดี๋ยวลอง อ่ะ ลองเล่นดูเลยแล้วกัน เพราะว่าเคยดาวน์โหลดมาแล้วครั้งหนึ่งก็หน้าตาอะไรมันก็โอเคดีครับ ไม่ ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมาย เห็นไหมครับ โหลดไว้หน้าจอ นี่แหละครับ สาเหตุที่ไดร์ C ส่วนใหญ่หายไปโอเค เสร็จเรียบร้อย กดเปิดนะครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้ อ่า เนี่ยครับ เวลาลงเนี่ย ของแถมเยอะ ต้องระวังครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีดาวน์โหลดยังไงให้ปลอดภัย อ่า เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอัดต่อจากคลิปนี้เลยแล้วกัน <laughs> โอเค เนี่ยครับ ดูดีๆ เวลาถ้าเป็นไปได้อย่าคลิกคำว่า Express Install เพราะว่าของแถมจะตามมาหาเราให้เราลงแบบ Custom นั่นคือลงแบบของเราเองเลย มันจะบอกเนี่ยครับ install boost speed อะไรของมันก็ไม่รู้ คือมันจะเอาโปรแกรมของมันนั่นแหละ เราซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันดีไม่ดี ปิดไว้ก่อน ถ้าเราไม่ได้อยากจะใช้มัน ก็ปิดมันไป อันนี้ก็จะบอกว่า create ไอ้ desktop icon นั่นคือมันจะสร้างไอคอนมาตรงนี้ โอเค ไม่มีปัญหาอะไรครับ เปิดโปรแกรมหลังจากที่ install เสร็จ อ่ะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร คลิก install ไป เนี่ยครับ ถ้าถ้าน้องๆ หรือเพื่อนๆอ่าน พี่ๆเนี่ยอ่านกันไม่ออก ก็ใช้ Google ครับ เข้า Google แล้วก็แปลไปเลย เนี่ย เห็นไหมครับว่าเรา defrag อ่า มันมีให้ทำอะไรบ้าง เนี่ยครับ มีหมดเลย ก็ลองลองเล่นๆดูก็ได้ครับ ตัวนี้ไม่ มันไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ชอบอย่างหนึ่งคือ อ่ะ เนี่ย <laughs> ชอบ ชอบตัวนี้ อ่า Optimize เอส เอส ดี ก็คือจัดการ เอส เอส ดี ซึ่งส่วนใหญ่เขาเนี่ย เหมือนกับว่า เอส เอส ดี เนี่ย หรือตัว Windows มันสามารถจัดการมันได้เองอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นชิป มัน มันไม่ใช่ ฮาร์ดดิสก์เหมือนพวกฮาร์ดดิสก์ทั่วไปแบบเนี้ย แล้วมันบอกว่า use of special algorithm นั่นคือมันมี จะว่ายังไงล่ะ มันมีความคิดหรือมีเทคโนโลยีอะไรไม่รู้ไม่รู้อะไรของมันอะส่วนจัดการในส่วนของ เอส เอส ดี ของมันนะอ่ะก็คือมีการทำงานพิเศษอะไรประมาณนี้สำหรับ เอส เอส ดี <laughs> ซึ่งซึ่งผมก็ลองกดไปแล้วเนี่ย เนี่ยมัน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 ขึ้นโอเคด้วย ก็ก็น่าสนใจนะครับ ก็ลองดูเลยก็ได้ มันก็จะมีการใช้งานแบบว่าเนี่ย Quick Defrag จริงๆ ถ้าจะ defrag ทั้งทีก็จัดเต็มไปเลยก็ได้เนี่ยครับ กดตัวนี้ปุ๊บ ก็จะจัดการไป แล้วก็อัดไปเลย สาม ตัว แล้วก็shutdown หลังจากมันเสร็จสิ้น ซึ่งนั่นก็คือเราก็สามารถใช้ไว้ตอนนอนก็ได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวมัน defrag ปุ๊บมันก็จะปิดเครื่องของมันเอง อ่ะ ก็จะทำให้แบบว่าเราไม่ต้องมาคอยพะวงว่ามันจะปิดให้เราหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ยครับ มีอุณหภูมิ มีมีข้อมูลของฮาร์ดดิสก์บอกตลอดเลย ที่ เอส เอส ดี มันไม่โชว์เพราะว่ามันเป็น RAID RAID ศูนย์แบบเนี้ย มันอาจจะไม่โชว์ อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่น่าสนใจที่น่าใช้เลยแหละ อีกตัวหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ ตัวนี้ลบทิ้ง อ่ะ เดี๋ยวสรุปสั้นๆอีกง่ายๆครับ นั่นก็คือสิ่งที่สอนวันนี้นั่นก็คือ อ่า เคลียร์พื้นที่ไดร์ C นะครับ ให้พอสำหรับใช้งานแล้วกัน อ่ะ อย่างแรกเลย เคลียร์พื้นที่หน้าจอ เพราะว่าหลายคนเนี่ยชอบเก็บพื้นที่ไว้หน้าจอ เคลียร์ออกให้หมด แล้วในส่วนของ My Doc เคลียร์ออกให้หมดอะไรที่ไม่จำเป็น หรือส่วนใหญ่เนี่ย My Doc ก็ถือว่าจำเป็นแหละครับ แต่ถ้าดูแล้วมันเรารู้จักอย่างเช่นมีไฟล์หนังมีอะไรอยู่ก็ลบออกเลย ดาวน์โหลดแบบเนี้ยเก็บไปไว้ในไดร์อื่นก็ได้ครับ ดาวน์โหลดเก็บมาไว้ในไดร์ไดร์ D ไดร์ E แบบเนี้ยเก็บมาไว้ ไม่จำเป็นต้องไปเก็บในไดร์ C ครับ เพราะว่าบางบางทีไดร์ C เนี่ยมันจำเป็นสำหรับการใช้งาน อ่ะ โอเค ต่อไปให้มาคลิกขวาที่ไดร์ C เลือก Property จากนั้นเลือก Disk Clean Up อ่ะ ตัวนี้ก็อีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้พื้นที่มันเยอะขึ้นมาอีก อ่ะ สุดท้าย เอ้ย ไม่ใช่ เนี่ยครับ มาในส่วนของ System System Protect Config แล้วก็ลดมันลงมานิดนึง เพื่อที่จะให้มันใช้งานได้เนี่ยสัก สามเปอร์เซ็นต์ กำลังดี อ่ะ ก็ว่ากันไป กด Apply กดโอเค หรือถ้าเราคิดว่าช่วงนี้เราไม่ได้ลงอะไรแล้ว ไม่ ไม่ค่อยได้ทำอะไรละ งานเราโอเค ทุกอย่างเราโอเค คอมเราโอเค กด delete ไปเลย delete เสร็จเพื่อให้มันนับใหม่ อ่ะ เราก็จะได้พื้นที่กลับมา อ่ะ เดี๋ยวผมกดให้ดูเลยแล้วกัน delete ไปเลย ศูนย์ สิ่งที่ได้มาคือ เจ็ดสิบสอง อ๋อ ไอ้นี่ลดเพราะว่าไอ้ตัวสีเนี่ยมันคือพื้นที่ว่าง อ๋อ เข้าใจละ เข้าใจละ และตัวเนี้ยคือพื้นที่ที่ใช้งาน อ๋อ ผม ผมก็นึกว่าไอ้ตัวเนี้ย <laughs> มัน มันยิ่งเยอะ มันยิ่งเยอะนี่ อ่ะ โอ้ย ตาย ตาย อ่ะ เห็นไหมครับ ได้พื้นที่คืนมาเกือบ สี่จิก ก็คือ เจ็ดสิบ กว่า สบายแล้ว เพราะว่าผมตั้งให้เป็น เป็นไฟล์แคชของโปรแกรมตัดต่อเนี่ย ห้าสิบ จิก เพราะว่าต้องใช้เยอะ อ่ะ มันก็เลยต้อง ต้อง ต้องเก็บนิดนึง ซึ่งถ้าผมเอาไฟล์แคชออกก็จะเหลือประมาณเกือบร้อย ร้อยกว่าจิกเลยทีเดียว อ่ะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ สุดท้ายก็แล้วเอ้ย แล้วก็เหลือโปรแกรมนี้ครับ เพิ่มเติมก็คือจัดการเลย ให้กดตัวนี้ แล้วก็กด Run Cleanser มันก็จะจัดการให้หมด สุดท้ายเราลบไฟล์เก็บนู่นเก็บนี่ทุกอย่างหมดแล้ว สิ่งสุดท้ายที่จะทำนั้นก็คือการ defrag หรือเอาง่ายๆก็เหมือนกับว่าการสร้างบ้าน สร้างบ้านเสร็จทุกอย่าง สุดท้ายเสร็จเราก็ต้องเก็บงาน นั่นก็คือการ defrag นั่นเอง กดเข้าโปรแกรมตัวนี้มาครับ อ่า เอาเป็นโปรแกรมนี้แล้วกันเนาะ มัน มัน มันดูง่ายดี ดูใช้งานง่าย ดูน่าสนใจดี อะไรวะเนี่ย เอ เอ เค มีอันนี้ด้วย เออ น่าสนใจ เนี่ย มันก็จะบอกเลยว่า ถ้าเราจัดการ เนี่ย เอส เอ ดี Optimize เนี่ย ถ้าเราใช้งานอยู่เนี่ย ได้แล้วเนี่ย สุดยอดนะ นั่นนู่นนี่เพิ่มขึ้นอะไรก็ว่ากันไป อืม สุดยอด เออ น่าสนใจ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาเป็นในส่วนของแนะนำโปรแกรม แนะนำแบบละเอียดอีกทีนึงแล้วกันของโปรแกรมนี้นะครับผม อ่ะ ซึ่งส่วนลิงก์ ลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรมเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งให้ในด้านล่างคลิปแล้วกันนะครับผม อ่ะ สำหรับใครที่ลองแล้วเนี่ย ลองมาโพสต์รูปหรือมาเขียนคอมเมนต์กันดีกว่าว่าใครเนี่ยได้คืนเยอะที่สุด หรือมาโพสต์ในเพจผมก็ได้ อ่ะ ว่าใครได้เยอะที่สุดเนาะ ก็ อ่ะมาลองมาลองโพสต์กันดูว่าใครได้กี่เมกใครได้กี่จิกได้เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ ลองมาโพสต์อวดกันดูว่าโอเคเราคืนชีพมาแล้วจาก ไดร์ C เหลืออยู่แค่ ห้าเมกได้มาคืนยี่สิบจิกแบบนี้แม่งสุดยอดเลย <laughs> อ่ะนะครับผมใครที่มีปัญหาไงก็ลองมาลอง คอมเมนต์ ถามดูก็ได้ครับหรือเข้ามาในแฟนเพจก็น่าจะเร็วกว่านะครับเพราะว่าใน YouTube เนี่ยผมจะเข้ามาประมาณ สองสาม ชั่วโมงครั้งแบบเนี้ยอ่าไม่ไม่ได้ออนอยู่ตลอดนะครับผมอาจจะตอบช้านิดนึงอ่ะแต่ก็จะมาตอบทุกวันนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ